มีอยู่ครั้งหนึ่งไปออกงานโอท็อปที่เมืองทองหรือว่างานเกษตรสักอย่างนึงค่ะ
อืม
หลังจากเขาไปขายแล้วขายดีลูกค้าก็โทรตามตามมาเอ้ยมีอีกไหมมีอีกไหมจะประมาณนั้น
อ๋ออยากอยากหา ครับ
เออก็เลย
อ๋อก็เลยเริ่มผลิต
เริ่มตรงนั้นเลยเริ่มจากผลิต
อืม สวัสดีครับวันนี้เราอยู่อยู่ที่จังหวัดพะเยาครับเดี๋ยวเราพาไปชมกระบวนการผลิตครับของครีมมะขามซันฟอเรสต์เดี๋ยวเราพาไปชมโรงงานแล้วก็พาไปชมเจ้าของโรงงานด้วยครับว่ามีกระบวนการผลิตยังไงครับไปชมกันเลยครับ
สวัสดีเจ้า เจ้าวันนี้เราอยู่กันที่โรงงานครีมมะขามแม่แสงดี จังหวัดพะเยานะเจ้า วันนี้ป้าจินจะพามาชมโรงงานนะเจ้าโรงงานของเรานี่นะเจ้าจะมีสองโรงงานนะเจ้าเป็นโรงงานใหญ่ที่อยู่อำเภอดอกคำใต้นะเจ้าตำบลหนองลมแล้วก็เป็นโรงงานเล็กนี่เป็นโรงงานรีแบรนด์นะเจ้าทำสินค้าให้กับไอ้แบรนด์อื่นๆอยู่ในเมืองนะเจ้าอยู่ ใกล้ๆศาลากลางนะเจ้าเจ้าวันนี้เขาก็จะพากันไปชมโรงงานถึงสองโรงงานเลยนะเจ้าบ้างไง
ได้เดี๋ยวอันนี้ก็คือขั้นตอนแรกของที่นี่เลยพอมาถึงก็ใส่เครื่อง
ถูกต้องค่ะ
อืม
ถูกต้องค่ะ
อันนี้เป็น
เป็นไอ ที่เรากวนมาจากโรงงานใหญ่
อ๋อกวนมา
คือ เอ่อก็คือตรงนู้นเขาจะเริ่มจากมะขามแต่ว่ามะขามลงเครื่องลงเครื่องลงเครื่องแล้วก็อันนี้จะมาเป็นเบาละเป็นเบาเป็นถังเป็นถังละอันนี้จะมารีแบรนด์เอ่อเพราะว่าอย่างเซเว่นก็จะลงเกลือลงโน่นลงนี่เออมัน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 อยู่ที่
อืม อ่าใช่
แต่ละแบรนด์จะใส่
ก็คือ
ผสมลงไปต่างกัน
มาถึงโรงงานนี้แล้วจะเป็นตัว
จะเป็นตัวเนื้อมะขามเนื้อนี้เลย
อืม
เนื้อนี้เลยอันนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาลง
อันนี้ก็คือรอ
รอลงขมิ้นลงน้ำผึ้งอะไรเพิ่ม
อ๋อ
เพราะว่าแต่ละคนก็จะบอกว่าขอน้ำผึ้งเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แต่ละสูตรของแต่ละคนนี่จะไม่เหมือนกัน
อ๋อแล้วแล้วแต่แต่ละสูตรของครีมด้วย
เออแล้วแต่ละสูตรของใครของมันค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวอันนี้ดำเนินเครื่องผลิตได้เลยไหมหรือว่า
อันนี้ได้ขาดนิดนิดเดียวถ้าจะให้กวนก็เดี๋ยวเดี๋ยวกวนได้เลยก็
อ๋อนี่จะเป็นเครื่องบรรจุอันนี้บรรจุให้ให้ดูได้
จ้ะ จ้ะในตัวบรรจุค่ะ ค่ะ
บรรจุเสร็จก็แพ็คเสร็จรอส่งอย่างเดียว
จ้ะ กำลังเสร็จค่ะ เริ่มได้ยังไงเอ่อเริ่มจาก
อืมอืม
ตอนนั้นเป็นน่าจะเป็นโอท็อปอะค่ะเริ่มเริ่มเอาครีมมะขามมากวนก่อนแล้วก็
ครับ
แจกแจกกันใช้ดูนะแล้วก็ คุณยายอะ เขามีความคิดเหมือนกับว่าคนโบราณอะ เจ้าสาวที่จะแต่งงานเขาก็จะเอามะขามกับขมิ้นผสมกันแล้วก็ขัดผิว
อืมอ๋อเตรียมตัวเจ้าสาวไว้
เออเขาก็ประมาณ เออเจ้าสาวที่จะแต่งงานหมายถึงว่าเขาเขานึกถึงสูตรคนโบราณ
อ่าใช่ใช่ อ่าครับ
ว่าคนโบราณเขาทำกันอย่างนี้นะ
อ่าครับ
เออเขาก็เลยเอามาลองทำแล้วทำแจกๆกันใช้แล้วก็แรกๆก็ทำใส่กระปุกกะปินะคะสิบบาทขายสิบบาทก็ขายดีแล้วก็ไปรุ่นก็เอาไปใช้แล้วใช้ดีเออแล้วคุณยายก็มีอยู่ครั้งหนึ่งไปออกงานโอท็อปที่เมืองทองหรือว่างานเกษตรสักอย่างนะคะ
อืม อ่าครับ อืม
หลังจากเขาไปขายแล้วขายดีลูกค้าก็โทรตามตามมาเอ้ยมีอีกไหมมีอีกไหมเออจะประมาณนั้น
อ๋ออยากอยากหา ครับ
เออก็เลย
อ๋อก็เลยเริ่มผลิต
เริ่มตรงนั้นเลยเริ่มจากผลิตเล็กๆทีละห้าโล
อืม อืม
กวนมือสมัยนั้นกวนมือแล้วกวนในกระทะทองเหลืองค่ะ
อ่าครับ อืมอ๋อนี่คือจุดจุดเริ่มต้นเลย
มันก็เลยขายดี จุดเริ่มต้นเลย
อืม แล้วแล้วคำว่าแม่แสงดีนี่คืออะไรครับ
คุณยายชื่อคุณยาย
อ๋อแล้วคุณยายเป็นคนคิดค้นสูตร
ถูกต้องค่ะ
อืมแล้วก็ครีมมะขามนี่กินกินได้
กินได้ค่ะกินได้
เป็นครีมที่กินได้เลย
สูตรครีมมะขามกินได้แกกินได้เลยไม่ไม่ไม่ได้ใส่สารช่วยเร่งช่วยขาวช่วยอะไรสักอย่าง
อืมแต่ขาวแต่ขาละขาว
แต่ค่ะค่ะค่ะแล้วมันใสใส เรียกว่า ปั่นแยกเม็ดมะขาม เม็ดมะขามจะพุ่งออกจากรูนี้แล้วไปอยู่ข้างนอก
อ๋อแยกแยกระหว่างเนื้อกับเม็ด
เนื้อกับมะขามมันจะมาเป็นเนื้อกับเม็ดค่ะเครื่องนี้จะปั่นแยก เม็ดมะขามจะพุ่งออกไปข้างนอกเนื้อจะอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกรอง เนื้อน้ำตรงนี้น้ำจากตรงนี้ค่ะจะไปกับท่อท่อไปลาย
โอ้
ท่อตรงนี้จะมาลงเครื่อง จะมาลงเครื่องจึ๊ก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 
อันนี้คือเครื่องอะไรครับเนี่ย
เครื่องปั่น เอ้ย
ปั่น
กวนแห้ง
อ๋อกวนจากเนื้อ
กวน กวนจากเนื้อ
สดสด
น้ำมะขามน้ำน้ำมันจะเป็นน้ำมันจะมาเป็นน้ำแล้วมาตามท่อนี้จึ๊ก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 ท่อตัวนี้
อ๋ออ๋อมันจะมาเป็นน้ำ อ๋อ
เออแล้วก็เอามาลงเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด แล้วก็หม้อตรงนี้จะเป็นหม้อสองชั้นตรงนี้จะส่งความร้อนมาจากข้างนอก
เป็นระบบแก๊ส
เป็นระบบ ใช้ฟืนฟืนที่กองกองอยู่
อ๋อ
ฟืนจะต้มต้ม hot oil
ครับ
ความร้อนจะส่งมากับตรงนี้ แล้วก็จะส่งมาที่ hot oil ตรงนี้
อ๋อ อืมตรงจะจะเป็นระบบน้ำ
นี่เป็นหม้อ hot oil เป็นระบบ hot oil ค่ะตัวนี้เป็น hot oil มันเหมือนก็เขาบอกว่าใช้ความร้อนไม่ต้องเยอะ ใช้ไฟไม่ต้องเยอะฟืนก็ใช้ไม่เยอะแต่
อืม
hot oil มันจะมาให้ความร้อนตรงนี้
อืม
ค่ะให้ความร้อนตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่าใช้เวลาเป็นวันกว่ามันจะแห้ง
เป็นวันกว่ามันจะแห้งเพราะว่ากวนจากน้ำมะขามนั่นแหละค่ะกลายเป็นเนื้อนั่นแหละค่ะ
โอ้โห
เราเป็นวัน รู้สึกวันหนึ่งได้สองไซเคิล
เสร็จจากกระบวนการตรงนี้แล้ว
จากเมืองปานตัวนี้ก็ จะมาหลังจากแห้ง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 ตักก็จะมา อ่าใส่กระมังกระมังแล้ววางแห้ง
อ๋อก็ต้องมามาผึ่งให้มันแห้งอีกทีนึง
วางแห้ง เออวางวางผึ่งแห้งค่ะผึ่งแห้งเสร็จแล้วก็เอาลงถังที่เห็นเมื่อกี้ถังกระดาษลังกระดาษ
อ๋อก็คือจะจบกระบวนการของตัวนี้
จ่าของที่นี่ก็คือใส่ลังกระดาษไว้เลย ให้ดูว่า
แล้วเคยเจอปัญหาอะไรหนักๆบ้างไหมครับในการทำ
เอ่อเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีละเมื่อก่อนนี้มะขามเวลากวนมันกระเด็นมันเดือดตุ๊บตุ๊บตุ๊บมันกระเด็นเข้าเนื้อมันก็จะเป็นสีชมพู
โอ้โห
เออสีชมพู
ร้อนร้อนกำลังร้อนร้อน
ร้อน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 ค่ะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเจอแล้วเพราะว่าอยู่ในระบบหมด
เป็นระบบมาแล้ว
เมื่อก่อนใช้คนงานเป็นยี่สิบสามสิบก็มีนะ
อืมใช้คนงานเยอะ
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวนี้ก็ปรับมาเป็นเพราะว่าคนงานหายากแล้ว
เป็นเครื่องมาแล้ว
เอ่อจริงๆมะขามเนี่ยมันเป็นกรดกรดอ่อนๆมันจะมีคุณสมบัติช่วยผลัดเซลล์ผิว
ผิวผิวเก่าที่ตายแล้วอะไรอย่างนี้
เอ่อเวลาขัดเออเออเออก็เซลล์ผิวที่ที่ที่ตายแล้วถูกต้องค่ะไปผลัดให้เขาออกเร็วขึ้น
อ่าครับ อืม
พอพอเซลล์ผิวเก่าออกไปแล้วเซลล์ผิวใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะมันจะทำให้ดูใสและอ่อนกว่าวัยเหมือนกับไปเร่งให้สร้างผิวใหม่เร็วขึ้นค่ะเด็กวัยรุ่นก็เลยชอบ
อืม ใช้ใช่
แบบอาบเลยอาบเลยค่ะเพื่อให้ให้ผิวใสขาว
อ่า
ขาวนี่ขาวแบบธรรมชาตินะคะจะไม่ขาวโบ๊ะค่ะ
อ่า ครับ
จะเสียนเนียนเนียนผิวจะเนียนประมาณเนี้ยค่ะ
อืมครับแล้วก็เรียนดูผิวไม่จริงครับโอ้โห
<laughs> ต้อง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  present ผิวคนผลิตนะคะจ้ะ
นะครับยังไงสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณแม่จินครับเจ้าของโรงงานครีมมะขามพะเยาครับมากๆเลยครับขอบคุณครับ